สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม dev c++ นะครับ คือหลายครั้งเนี่ยก็คือเราโหลดมาเนี่ยไม่สามารถลงได้นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะใน Windows 11 ด้วยนะครับ ก็เลยให้พิมพ์เนี่ย dev c++ นะครับ ลงใน Google นะครับ แล้วเลือกอันที่เป็นเขียนว่า SourceForge นะครับ อันแรก จากนั้นเนี่ยให้ดูตรงนี้ให้ดี ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ชื่อนี้เนี่ย ก็ต้องโดยคนนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่คนนี้เนี่ยก็ให้เปลี่ยนครับ ไป search หาใหม่นะครับ อยู่ใน list ในเว็บนี้แหละ ไล่หาดู ถ้าใช่ชื่อนี้ปุ๊บก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะ modify ไว้สำหรับให้มันใช้ใน Windows 11 ได้นะครับ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมตัวนี้ได้เลย หน้าโปรแกรมจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหม มันมี 2 อัน อันเก่าที่โหลดเนี่ยในเว็บนี้เหมือนกันนะ แต่เป็นกลมๆ ให้เลือกอันที่เป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็โหลดไปเลย แล้วก็รอสักพักหนึ่ง ก็ถ้าไม่เจอเนี่ยให้ลองกดคำว่า by ชื่อนั้นดูนะครับ แล้วก็ลองหาดูว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปเลือก จากนั้นให้เราคลิกขวา run as by admin นะครับ ก็จะเริ่มติดตั้งแล้วก็ถ้าติดตั้งด้วยวิธีนี้เนี่ยก็คือใช้ได้ชัวร์ครับ บนคอมพิวเตอร์ Windows 11 ของเรานะครับ ก็อันนี้ก็คลิกโอเคไปได้เลย จากนั้นก็กดเลือกตรงนี้ให้เป็น Drive C Program File นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาเลือกไว้ให้แล้วแหละ ถ้าไม่เลือกตามนี้เนี่ยก็มันอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็รอให้ติดตั้งเสร็จครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าไฟล์อยู่ที่ประมาณ 60 เมกนะครับ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีให้เลือก setup ค่าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือเลือกพื้นหลังได้ เลือกสไตล์ของตัวอักษรได้ครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ก็ลองเลือกดูได้ครับ ที่เขียนว่า color นะครับ สามารถคลิกเปลี่ยนไปมาได้ เป็นสีของตัวอักษร หรือว่าภาพพื้นหลังเป็นสีดำหรืออะไรเงี้ยครับ ได้หมดเลย นี่เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ตัวอักษร ข้อความอะไรเงี้ย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้างหลังดำก็ได้นะครับ เหมือนพวกโปรแกรมใหม่ๆสมัยนี้นะ จะเป็นพื้นหลังดำกัน ก็หลังจากนี้เราก็กดเปิดเข้าโปรแกรมมาได้เลยครับ อันนี้ก็เลือก New Project นะครับ เป็น dev c++ แบบเปล่า จากนั้นก็กดพิมพ์ sharp include อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับว่าใช้ได้โอเคแล้ว sharp include แล้วก็ stdio.h นะครับ นี่ก็พิมพ์ main แล้วก็ผมจะลอง print ค่าออกมาดู เราก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอักษรเข้าไปใส่เป็น 555 ไว้นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon ปิดท้าย แล้วกด compile และ run ไป ก็ใช้ได้นะครับ ปกติตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จบแค่ตรงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ